นะเบาเสียงหน่อย ทุกคน ก่อนเราจะไปเล่นเกม WRBS แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นนั้น ผมขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือน ครับ เสียเวลามากแล้วไปเล่นกันเลย
สองกงล้อ
อือหือ
ศูนย์หมดเลย
เฮ้ย มันเอาเปรียบนี่หว่า
รอแป๊บหนึ่ง นี่
สวย
โหลดมาแล้ว ผมใส่แอปสร้างด้วย มีตัวละครแอปสร้างมาเมื่อวาน งั้นเราจะมาดูกันเลยว่าตัวละครคืออะไรกัน โอ้ดูสิ ผมแจ้งว่าผมเลือกครับ ระหว่าง 1และ 2และ 3ไกแกนออกมาเลย และ 4 5 5ไอตัวนี้กัน เดี๋ยวเขียนไม่ออก รู้สึกว่ามันจะลบเลยนะ ลองทุกคนคิดว่าตัวไหนแข็งแกร่งที่สุดในหมู่นี้ ระหว่าง ชินก็อดซิลล่าซึ่งเป็นอันดับที่อยู่ตัวแรกที่ผมสร้าง เมกาก็อดซิลล่าที่พยายามสร้างเสร็จแล้วถ้าใส่เหล็กไปมันก็จะแหลกถ้าใส่มาก
เฮ้ยมัน บอกมาใช้นี่อ่ะ โว้ยนอนหรือยัง
ก็ผมแหลกแน่อันนี้คือไก่แก่น อันนี้คือเบฮีมอสในเรื่องคิงก็อดซิลล่า MonsterVerse เขามันจะหักไปข้างหนึ่งเบอร์ อันนี้คือตัวไม่ได้มาจากหนังอะไรหรอก ผมสร้างมั่วๆ แล้วก็ในแองคิรัสผมพอจำได้แบบว่ามันใช่แบบว่ามีหางตุ่มเนี่ย ยังรอไปหมื่นเลย6ตัวเนี่ย อาจจะ มันล้มไป แล้ว ทุกคน เขียนมา ตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7ตัวไหนแข็งแกร่งที่สุดคิดมา เดี๋ยวผมจะมาเฉลยในคลิปหน้า